ลาบเมืองล้านนา 2566 ศุกร์ที่ 31 มีนา และเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมญ่าเชียงใหม่
วันที่ 7 มีนาคม 2566 นายสรายุทธ ทองร่มโพธิ์ ผู้บริหารศูนย์การค้าเมญ่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ พร้อมด้วยนางสาวพิชยพัฒน์ พสิทธพงศ์ ผู้จัดการฝ่ายขาย และนายภัทระ ขันธชวนะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด มอบกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดีให้กับนางสาวมนทิชาพร อักษรวรากูล Store Manager แบรนด์หาญ เนื่องในโอกาสเปิดร้านหาญคอนเซ็ปต์สโตร์ที่ชั้น G ศูนย์การค้าเมญ่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ หาญเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์สปาไทยชั้นนำระดับโลก จัดจำหน่ายทั้งผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม ผลิตภัณฑ์เครื่องหอม และอื่นๆ อีกมากมาย ที่มีความโดดเด่นด้วยคุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ แบบออร์แกนิก นำมาผสมผสานเข้ากับความทันสมัย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ได้อย่างครบครันและลงตัว โปรโมชั่นพิเศษ ฉลองเปิดร้านใหม่ เมื่อช็อปสินค้าชนิดใดก็ได้ รับฟรี หาญแฮนด์ซานิไทซิ่ง สเปรย์จำนวน 1 ชิ้น มูลค่า 290 บาท จำกัดสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรกต่อวันเท่านั้น เงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่ร้านค้ากำหนด ตั้งแต่วันนี้ถึง 11 มีนาคม 2566 แล้วมาสัมผัสกับความผ่อนคลายระดับพรีเมียมกันได้ที่ หาญคอนเซ็ปต์สโตร์ ชั้น G ศูนย์การค้าเมญ่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ นายสินชัย พัชรธนาพร อุปรายงาน